กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป กราบคารวะแด่ดวงวิญญาณคุณยายโศภิษฐ์ด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันแพทย์หญิงนวลพิษอินทรเทพ นายแพทย์ระดับเก้า ตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการภารกิจด้านการเงินการคลัง โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ขออนุญาตนำเรียนประวัติผู้วายชนพอสังเขป ดังนี้ ชาติภูมิคุณยายโศภิษฐ์ไชยช่วย เป็นบุตรีของคุณทวดเหลือและคุณทวดจากเนียมกูล อาชีพทำนา เกิดที่บ้านผักหวาน ตำบลจบวก อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า มีพี่น้องทั้งสิ้น เก้า คน ดังนี้ หนึ่ง คุณยายหล่น ครุฑกูล ถึงแก่กรรม สอง คุณยายปิ ยอดพรหม ถึงแก่กรรม สาม คุณยายห่วง เนียมกูล ถึงแก่กรรม สี่ คุณยายโศภิษฐ์ไชยช่วย ประกอบพิธีฌาปนกิจศพณขณะนี้ ห้า คุณยายเหม วิเศษทรัพย์ ถึงแก่กรรมเมื่อเช้านี้ เวลา สิบนาฬิกาสิบนาที สิริอายุ เก้าสิบเก้า ปี หก คุณยายล้วน หานนรงค์ ปัจจุบันอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี อาศัยอยู่ที่บ้านนางรอง เจ็ด คุณตาสมบูรณ์ เนียมกูล ถึงแก่กรรม แปด คุณยายนกกระหลิ่ง โรจนบัณฑิต ถึงแก่กรรม เก้า เด็กหญิงชแลม เนียมกูล เสียชีวิตตั้งแต่เยาว์วัย ประวัติการศึกษาและการรับราชการ คุณยายโศภิษฐ์เข้าเรียนที่โรงเรียนวัดผักหวาน จบประถมศึกษาชั้นที่สี่ ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดของโรงเรียน คุณยายเป็นนักเรียนที่เรียนดี อ่านคล่อง เขียนคล่อง ใฝ่การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง หลังจากออกโรงเรียนได้ช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพทำนาอยู่หลายปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ทางราชการประกาศรับสอบบรรจุครู ยี่สิบ อัตรา คุณยายสอบแข่งขันได้ที่หก ในขณะที่มีอายุเพียง สิบเจ็ด ปี จึงยังไม่สามารถบรรจุเป็นครูได้ คุณยายอาสาทำการสอนโดยไม่ได้รับเงินเดือนเป็นเวลาหนึ่งปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม อายุครบ สิบแปด ปี ได้รับการบรรจุเป็นครูครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านหนองสแก ตำบลตาเป็ก อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ได้รับเงินเดือนเดือนละ แปด บาท ทุกวันจะเดินทางจากบ้านผักหวานไปสอนที่โรงเรียนบ้านหนองสแกด้วยการขี่ม้า ทำการสอนที่โรงเรียนบ้านหนองสแกเป็นเวลาสองปี ขอย้ายไปทำการสอนที่โรงเรียนบ้านกระเดื่อง ซึ่งเป็นโรงเรียนใกล้บ้าน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยแปดสิบเจ็ด ได้ย้ายมาทำการสอนที่โรงเรียนบ้านถาวร อำเภอละหันทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้ย้ายไปทำการสอนที่โรงเรียนบ้านส้มป่อย ตำบลประคำ อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ และลาออกจากราชการในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด อายุราชการ สามสิบห้า ปี รับเบี้ยบำนาญจนถึงปัจจุบัน ประวัติด้านครอบครัว พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สมรสกับคุณตาหมั่นชัยช่วย และได้ย้ายมาตั้งครอบครัวที่บ้านถาวร อำเภอละหันทราย จังหวัดบุรีรัมย์ คุณตาหมั่น คุณยายโสภิต เป็นครอบครัวที่มีความขยัน อดออม จึงสามารถสร้างครอบครัวได้อย่างมั่นคง ท่านมีบุตรธิดาทั้งสิ้น หก คน ดังนี้ หนึ่ง นายชำนาญชัยช่วย ถึงแก่กรรมแล้ว สมรสกับนางสุภาพ มีบุตรสามคน สอง นางอำนวยอินทรเทพ สมรสกับนายวงศรอินทรเทพ มีบุตรสามคน สาม นายปรีชาชัยช่วย สมรสกับนางอัชราชัยช่วย มีบุตรสามคน สี่ นางอารีนาคพงศ์ สมรสกับนายพเนานาคพงศ์ มีบุตรสองคน ห้า นางชวีวรรณชัยช่วย สมรสกับนาวาอากาศเอกชานนท์ มีบุตรสองคน และหก นางขวัญใจทิพย์อักษร สมรสกับนายอาคารทิพย์อักษร มีบุตรหนึ่งคน ในวาระสุดท้าย เช้าวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณยายตื่นนอนตามปกติ หลังจากปฏิบัติกิจวัตรประจำวันเรียบร้อย ได้มานั่งที่หน้าบ้าน ดื่มนม กินขนม และจะตำหมากเคี้ยวหมากตามปกติทุกวัน น้านางขวัญใจเตรียมอาหารในครัวหลังบ้าน ได้ยินเสียงดังจากการขากน้ำลาย จึงรีบรุดมาดู พบคุณยายมีอาการผิดปกติ น้านางได้เรียกน้าจิ๋วอารีมาช่วยกันปฐมพยาบาล พบฟันปลอมหลุดออกจากปากหนึ่งชิ้น เรียกขอความช่วยเหลือจากน้าตุวนิดาสิริพิพัฒน์ถาวร เพื่อช่วยนำส่งโรงพยาบาลโดยด่วน พอดีกับที่น้าอาคารกลับจากธุระที่นางรองถึงบ้าน น้าสุบันพงละอ น้าลำไยพงละอ และพี่อุศนี ช่วยกำนำคุณยายส่งโรงพยาบาลนางรอง และนำส่งต่อโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา โดยมีน้าน้อยชวีวันนั่งรถพยาบาลนำส่ง ตัวดิฉันและน้องแพรวธนัฐถาเศรษฐสุวรรณ นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่หก ซึ่งเป็นเหลน คอยรอรับอยู่ที่ห้องฉุกเฉิน เพื่อปฐมพยาบาลอย่างสุดความสามารถ แต่ผลจากการขาดออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง หัวใจหยุดเต้น คุณยายได้จากไปอย่างสงบ สิริอายุ หนึ่งร้อยปี หกเดือน ขออำนาจผลบุญที่คุณยายได้กระทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิต และผลบุญที่ลูกหลานได้กระทำในครั้งนี้ ขอจงเป็นพลวะปัจจัยนำส่งให้คุณยายโศภิษฐ์ ไชยช่วย ไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ และในวาระสุดท้ายนี้ ขอความกรุณาจากท่านประธาน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้ยืนสงบนิ่งเพื่อส่งดวงวิญญาณคุณยายเป็นเวลาหนึ่งนาที ขอเรียนเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ